นี่เพื่อน เราไป ที่ไหนกันดีอะ ฮะ อะไรเนี่ย เพื่อน เกิดอะไรขึ้น ฮะ เพื่อน เกิดอะไรขึ้น นายมันนักล่าฮีโร่ไม่ใช่เหรอ อ้าว เป็นเกียรติอย่างดีเลยนะครับ ที่รู้ผมเนี่ย เอาตัวนี้ไปกินก่อนละกัน ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ้าเอ้ย สวัสดี ฉันชื่อไอเลแจ็ค วันนี้แหละวันตายของแก <laughs> บ้าเอ้ย เอื้อ เจ็บเป็นบ้าเลย ยังไม่ตายอีกเหรอ ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ชั่วเอ้ย ชั่วเหรอ คำนั้นจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะ หลบได้เหรอ อาจจะ ถึงเวลาตายของแกแล้วสินะ โอ๊ย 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 เป็นปีศาจภาษาอะไรสะดุดก้อนหินวะ โห พูดขนาดนี้เลยเหรอ ช่างมันเถอะ ตายซะ เฮ้อ ตายซะ ตายเหรอ ฉันไม่มีวันหรอก ไม่มีวันสินะ ฉันไม่สน แกต้องตาย มีดเอามาจากไหน ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ แต่ที่รู้ๆแกต้องตายสถานเดียว ปักเข้าไปที่ปอด กำลังจะตายภายในไม่ช้าแล้ว บ้าเอ้ย ฮ่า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  แกก็กำลังจะตายสินะ เอียแต่ยังไม่ตายสนิทสินะ คงต้องทำให้ตายสนิท นายน่ะ เสียงใครนะ <laughs> ตายสักที อีกยังหรอก ยังไม่จบหรอก มันยังไม่จบหรอก นายได้ยินฉันไหม ได้ยินหรอก นายเป็นใคร ฉันไม่สำคัญหรอกนะ ว่าฉันเป็นใคร นายอยากได้พลังไหมล่ะ อยากได้สิ <laughs> ก็เอาไป ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรขึ้น อะไรอะ สวัสดีฮะนี่มัน ปีศาจเผ่าพันธุ์ที่มีความเร็วแสง และก็มีพลังในการฟื้นฟูขั้นสุดยอดถ้าตัวเองยังไม่ตายจะสามารถฟื้นฟูได้ทุกอย่าง มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างคือผ่านไป เร็วมาก ความเร็ว นี่มันความเร็วบ้าอะไรวะเนี่ย แล้วมีดทำไมมาปักหลังฉันอยู่ ถือว่าเป็นโชคดีของฉันนะฟื้นฟูฮะเป็นไปไม่ได้ <laughs> ฉันก็บอกว่าแล้วก็รู้นี่ว่าฉันฟื้นฟูได้นะ แล้วก็ขอบคุณมากนะที่บอกความสามารถให้ฉันรู้นะถึงแม้ทุกอย่างจะผ่านไปแบบความเร็วแสง จนถึงว่าแกจะตายแบบความเร็วแสงก็ตาม อย่างน้อยก็ไม่เป็นไร ความเร็วของปีศาจนี้มันโคตรสุดยอดเลย ทุกอย่างได้หยุดลง และ เวลาได้หยุดเดิน ไปรับชมกันต่อนะครับ แล้วมีดที่อยู่ มีดมันอยู่ตรงเท้าไม่ใช่เหรอ ทำไมมันขึ้นมาปักอยู่ตรงนี้ได้ ฟื้นฟู มาจากไหนกัน มันมาจากทางไหน ตัวหยิบมีดขึ้นมาก่อน หายไปไหนแล้วอ่ะ มันน่าจะมีศัตรูอยู่แถวนี้นี่ ถ้ามันหยุดเวลาได้นะ แขนมันหลุดลงไปแล้ว บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้ มาจากไหนฟื้นฟู มันมาจากไหนกัน ทั้งที่ ตายซะเถอะ หายไปไหนแล้ว อย่ามาดูถูกปีศาจความเร็วแสงอย่างฉัน แกเองสินะที่หยุดเวลาน่ะ ถ้าใช่แล้วมันจะทำไมเหรอ หายไปแล้ว หายไปไหน ก็อยู่นี่ไงหันหน้าขึ้นมามองสิวะ หันหน้าขึ้นมาทำไม อีแถมยังมาต่อยฉันอีกตายซะเถอะ คิดเหรอว่าฉันจะมายอมตายแค่นี้ ฮะมันเกิดอะไรขึ้นในหยุดเวลาศพนี้มาจากไหนศพนี้มันเพื่อนเรานี่ศพเพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เหมือนว่ามันจะหนีไปแล้วแฮะ ไม่โถ่เว้ย ไอ้นักล่าฮีโร่นั่น สักวันหนึ่งฉันจะฆ่าแกเพื่อแก้แค้นให้เพื่อนของฉัน จำเอาไว้เลย เจ้าปีศาจบ้านั่นโคตรแข็งแกร่งเลย ถ้าไม่หนีมาได้เพราะหยุดเวลานะ ฉันตายแน่ เอาบอสสวัสดีครับ แล้วเจ้าเด็กบ้านั่นนะผมจัดการไม่ได้ครับ อย่างนั้นสินะ ฮะ งั้นก็ตายซะไอ้ไร้ประโยชน์ หยุดเวลา นี่บอสกำลังทำอะไรนะครับ แกฟื้นฟูได้แล้วสินะ กว่าแกจะฟื้นฟูเสร็จก็ใช้เวลาตั้ง1 ชั่วโมง เหมือนว่าจะครบเวลา1 ชั่วโมงพอดี แต่ว่าตายซะเถอะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ความเร็วนี่มันอะไรกัน หัวของแกฉันขอเก็บเป็นที่ระลึกไว้ละกัน ส่วนร่างกายของแกคงต้องเอาไปเผาสินะ ไม่เก็บดีกว่า เฮ้ย นั่นมันฮีโร่นี่นะ ไปฆ่าดีกว่า อ๋อ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีนะ ฉันอ่ะเป็นฮีโร่ระดับ S น่ะ สวัสดี อ๋อ โอเคครับ ฉันจะมีสัตว์ประหลาดเข้ามา เดี๋ยวฉันต้องไปก่อนนะ ระวังตัวด้วยแหละ ที่นี่สัตว์ประหลาดมันเยอะนะ นายน่ะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ งั้นบ๊ายบายนะ ระวังตัวด้วยครับ ว่าแต่มันมีสัตว์ประหลาดตัวนั้นสามารถทำอะไรได้หรอครับ ผมจะได้รู้ถึงความสามารถของมันนะครับ